โคตรเท่
เดี๋ยวให้พี่เอกและเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่
เออของหนูอยู่ไหน
ของหนูอยู่นี่ครับของหนูโอ้มันร้อนลูกมันร้อนมันร้อนเดี๋ยว
เออของหนูอยู่นี่เออ เออ
ร้อนมากเลยของหนู
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรกยังไม่สุกเดี๋ยวแม่เอาให้อีกให้น้องก่อน
อืม
นั่นน่ะได้กินไก่ได้กินหมูน่ะเห็นไหมไก่
อืม อืม โคตรเท่เลยใส่ชุดเท่จังวะ
มันร้อน มันร้อน
มีเข็มขัดด้วย
มันร้อนลูกมันร้อน
อ่า
หมูร้อนอยู่ร้อนอยู่
นะ เข็มขัดแล้วบัดยามดื้อหลายเขาก็ก่อเขานี่ปึ๊บเขาก็ไปก่อใส่เสาบัดนี้ไปบ่ได้บัดนี้
มันร้อนอยู่
อ่าคนดื้อหลาย
มันร้อนอยู่หมู
ออกไปข้างนอก อืมไปลงขี้สีกเนี่ย <laughs> มันดื้อนะครับ ดื้อเดี๋ยวมันเอ่อมันเป็นตุ่มแพ้คัน
ร้อนร้อน
อืมถ้าปล่อยเขาอยู่ซื่อๆมันก็ไคอยู่นะมันบ่อยู่ซื่อๆติล่ะ เอ้ยกิน มีความสุขหลาย
กินหมูครับหมูเป็นโลครับ
พู้นนางสาวแหลดก็กินอยู่พู้น
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ของแรกยังไม่สุกเลย
อืม เออ
ของแรกให้น้องก่อน
อืมอืม
ร้อนร้อน
เออ กินคักกินแหน่พู้นมันร้อน
ร้อน เอาร้อนมันร้อนอยู่ลูกมันร้อนอยู่
พันธุ์นี่พันธุ์นี่ฟันบ่มีเลยเนาะฟันบ่ค่อยมี
ฟันน้อยฟันมีแต่มันน้อย
ฟันน้อย อืม อืมโอ้ได้ใส่เข็มขัด สิออกไป
หนูของหนูอยู่นั่นเดี๋ยวไปทำของ
ไสน้อไอ้น้อ ออกไปไสน้อทหารรวยเบ้อ <laughs>
แล้วถอยดู
เนี่ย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 
มันร้อนอยู่
คือสิไป
โอ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่นี่ของเจ้าของอยู่นี่ลูกมามา
มันร้อนอ่ะมานี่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 
อย่าไป
เสีย
เฮ้ย เฮ้ยได้ใส่เข็มขัดนี่สิเป็นชาติชายทหารเลยตัวนี้
ต้มมาล่าง
โอ้ยคิดว่าเจ้าของเป็น
ต้องหยิบให้กินแม่ต้องจับให้กินแม่มันไม่ยอมอืม
โอ้ต้องจับเขาให้เขากิน ต้องจับให้เขากินครับ
เขาเป็นพระเอกมานี่มานี่เอาแม่จับให้ถ้าแม่ไม่จับก็อืมอารมณ์
โอ้โอ้ใส่เข็มขัดใส่ เอ้ย
ว่าน่ะ
เออเออเออ
ว่าน่ะ ครับขีตาคือ
ขี้ตาเกิก เรียนหลายเรียนหลาย
<laughs> ไปอาบน้ำ
เล่นคุกน้ำดินทรายนำนี่
ขี้ดื้อหลาย
แต่ว่าเขาเขาร่างกายแข็งแรงเลยเนาะ
เออ
เพราะว่าไอ้ของ
สุขภาพแข็งแรงแต่แพ้ดีชอบไปดื้อย่ามเผลอ
อืมยามเผลอแพ้
ปล่อยอิสระเสือกับว่าใส่คือเขา
อา
เสียอีหยังวุ
อา แต่ว่ารุ่นเพิ่นรุ่นเพิ่นอยู่นำลูกสาวนี่บ่ค่อยได้ออกกำลังกายแบบนี้ครับบ่ได้ปล่อยเขาเขาอันนี้
เสีย
เขาอาจสิบ่อืมอันนี้แล่น
ให้แลนอย่างเดียว ออกถนน
แต่ว่าก็
อ่าอันนี้ของของหนูมาหม่ำมาลูกมามานี่หนูถอยไปทำไม
จุด จุดเสียก็เป็นแพ้ง่าย
แรด ของน้องของน้องของหนูอยู่โน่นของแรดมา
อืม แต่ว่าจุดดีก็ร่างกายแข็งแรง
น่านเห็นของมา
แข็งแรงนะครับมันเขาออกยามเช้านี่แล่นบ่มต้นๆๆแล้ว
ไม่ได้กินผักหลายวันแล้วเสีย
ว่าแม่นหมูน้อยคือแล่นหัน
เดี๋ยวแม่แวะต้มผักให้กินนะลูกนะ
หือ
ผักไม่ได้กินหลายวันแล้วเสียกินแต่หมู
เนี่ย นางสาวเลือดคือบ่กินของเพิ่น
กับไก่มันร้อนของนี่แหละมันร้อนมันร้อนอะ
บ่
มันร้อนแห้งอ่ะเห็นไหม
เออ อาเนี่ยเฮ้ยโอ๊ยอะเอออาเอ๊ยเออโอ๊ยหัน <laughs> โอ๊ย
เอามันร้อนมันร้อนมันร้อนเนี่ยมัน อ่ามันร้อนมันร้อน
เลยว่า เสือ French Bulldog พู้นตก
คันบ่จับก็บ่กิน
ถ้าบ่จับก็บ่กิน
สมกับเสี่ย เสี่ยนี่เขา วี ไอ พี คัก
เออ
นี่แหละก็เฮ็ดคือน้อง
พู้นน่ะได้ใส่เข็มขัด
หมูนะคะ อันนี้หมูหมูติดมันหนึ่งโลนะนี่หมูนะนี่
พู้น เอ้ย
กับตับไอ้หัวใจไก่อีกก็ไม่สิสองโลบ่ประมาณ
อา ผู้ใดเพิ่นมักสุนัขมักหยังเพิ่นก็สิว่า โอ๊ย อย่าให้มันกินนะ มันไขมันเยอะ สิว่าอีกแหละ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ เจ้ารวยเวอร์
แล้วว่ากินหมู
เขาก็ฮวแต่มาอยู่ มาอยู่นะครับเนาะลูกสาวเอามาให้
แล้วลูกกินหมูติดมัน
ลูกสาวเอามาให้
โลนึงแล้วเนี่ยทำเนี่ยโลนึงกับอีแรกคนละครึ่งเนี่ยนะทำแบบนี้
อืม ลิโตนเขา มื้อนั้นมีอิหยังเกาะ กินน้ำระวังเข้าจมูกนะว่าซั้น ผู้ใจดีเพิ่นว่า โอ๊ย สงสารเข้าจมูกเพิ่นว่า
<laughs> ดื้อ
เออ คอมเมนต์ได้เด้อครับ คอมเมนต์ได้ รวยเวอร์
มันร้อนอยู่ลูกมันร้อนอยู่
ว่า
มันร้อนอยู่อีแรกทำไมไม่กินแรกอะมีข้าวนิดนึงแรกไม่กินขนาดเอาอันเอาอันเอาจานเข่าเจ้าของสวยงามบ่กินเด้
อันใด อา
ถ้าเอาจานเข่าของเขาสวยงามเขาจะบ่กินเลย
เออ
เขาจะมากแบบนี้
โอ้ เขาสิมักแบบนั่นน่ะ
คุณจานเข่าเขา
ๆ ซนมากซนมาก
ล้างไป
ซนมาก
เขามักโลโซเสียเขามักโลโซอ่าตาคือแดงขึ้น
อ้อ ซน ตาแดงไปเล่น เล่นอันนั้นเด้ ขี้ดินทรายเข้า ซนมาก